คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาลองดูนะครับอยู่ในค่าย พี พี นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะก็เป็นเกม Cleocatra หรือเปล่านะครับทุกคนนี่ชื่อตามนี้เลยนะครับทุกคนยังไงข้างหน้าคือ Cleo แต่ข้างหลังคือคาถาหรือคาถาหรือ Cleo กตา <laughs> ไม่แน่ใจโอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็เล่นอยู่ในช่วงเวลาห้าทุ่มตรงนะครับตรงเป๊ะเลยรอบนี้โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าคีโอพาตาไม่ คีโอคาทาแล้วกันเนาะแอดเรียกแบบนี้นะครับเป็นเกมมาใหม่หรือเปล่าหรือว่าเป็นเกมมานานแล้วแอดไม่แน่ใจนะครับเอาทุนมาห้าร้อยจัดไป อ่าห้าศูนย์ห้านะครับทุน bet ห้าละ bet ห้าดีไหมวะเนี่ย เอ่อ bet ห้าแล้วแหละไปจัดไป ก็ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่เกมใหม่ขออภัยด้วยแล้วกันแต่มันใหม่สำหรับแอดเพราะแอดมาเล่นครั้งแรกนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนก็มาดูว่าก่อนนอนนะครับเป็น เป็นแมวเนาะ แมวคาถานะครับ เกมแมวคาถาแล้วกันเรียกใหม่ไปเลย <laughs> ก็อยู่ในค่าย พี พี นั่นเองนะครับทุกคนคือวันนี้เราบอกเลยว่าถอนสวยๆไปแล้วนะครับสองเกมมาดูว่าเกมที่สามเกมนี้เป็นยังไงนะครับตอนนี้วายลงมาพร้อมตัวคูณแล้วก็ล็อกด้วยนะครับ เกมนี้จะเป็นอย่างนี้เนาะอ๋อ โอเควายสามตัวแล้วทุกคนตัวก็คือตัวคูณนั่นแหละ เอาคูณมาอีกสองครับคูณห้าตัว รางวัลไหนไปก่อนเลย ร้อยกว่าได้ไหมไม่ถึงเจ็ดสิบหกครับ โอ้ยดอกนี้เต็มช่องเมกาไปเลยครับผม ตึ๊ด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 กดไปเลยแล้วกัน สองร้อยยี่สิบสามครับผม ครับผมดอกสุดท้ายครับผมโอ้โหคูณมาเพิ่มอีกทุกคนถ้ามาตั้งแต่แรกๆนี้บอกเลยว่า รอบเดียวถอนนะครับ โอเคจบแล้วนะแปด free spin นะครับจบไปที่ห้าร้อยเก้าสิบหกนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้เป็นหกร้อยบาทถ้วนแล้วครับทุกคนโหสงสัยจะต้องซื้อซ้ำไปอีกห้าร้อยนะครับเนี่ย จัดไป โอ้ยรู้แล้วว่าเกมนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ผมเรียกเกมแมวคาถาแล้วกัน <laughs> ง่ายดีอยู่ในค่าย พี พี ไม่แน่ใจว่าเกมใหม่หรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกเลยถ้าใหม่ก็ โอเคตามนี้แต่ถ้าเป็นเกมเก่าขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะวันใหม่สำหรับแอดแอดเล่นครั้งแรกจริงๆนะเกมนี้ ไม่ค่อยไม่เห็นเลยหรือว่าอาจจะมองข้ามไปนะครับ โอ้โหทำไมคูณตัววายลงมาอยู่ด้านหลังหมดเลย สี่ตัวแล้ว เรียบร้อยครับ โคตรจะเค็มนะครับรอบนี้ โอ้โห ปั่นเองเบ็ดแปดยาวๆไม่ลดด้วยมาลองดู โอ้แม่เจ้า มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับเนี่ย เหลือเจ็ดสิบสุดท้ายครับ สงสัยจะไม่ได้ถอนนะครับก่อนนอน <laughs> เอ้ย โอเค ไม่เป็นไรครับ โอ้ ดอกนี้ ยี่สิบสาม ตัวถูกนะครับ ก็ดูๆแล้วน่าจะหมดนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะโหแห้วเลยรอบนี้ก่อนนอนไม่ได้นอนไม่ได้ถอนนะฮะ ปกติแล้วก่อนนอนเราจะต้องถอนกันนะครับทุกคน โอเคสามสิบสุดท้ายแล้ว ยังไงก็เตรียมใจได้แล้วนะครับ ชึบชึบชึบ ยังไงเอ่ยชึบชึบชึบ เอ้ยยังมียังมีถ่วงยังมีถ่วงจัดไปอีก ถ้ากลับมาได้นี่โคตรสุดนะ โอ้โหมันคงไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับ ก็อำลาไปนะครับทุกคน <laughs> อาร์ ไอ พี นะครับแมวคาถาโอ้โห ไม่รอดไม่เป็นไรเราก็ถอนไปแหละสองเกมแล้วเนาะ เกมนี้จะ ถอนอีกมันบางทีมันก็ไม่ได้ถอนได้สักทุกรอบนะครับทุกคนมันก็แล้วแต่จังหวะนะครับ ได้เสียเป็นเรื่องปกตินะครับทุกคนยังไงแต่เรื่องที่สำคัญคือยังไงต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับมีไลฟ์สดแจกเงินนะครับรางวัลนั้นหนึ่งร้อยบาทเออเหมือนเดิมเลยนะกติกาตามที่โนบิแจ้งเลยเดี๋ยวผมจะไปหาโดบินะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้วันนี้พักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้เจอกันนะครับบายครับ